Yo, I ain't fearing for my team so they can acquire true. Yeah, trying to make it in life.
สวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Call of Duty อีกแล้วนะฮะ กับซีคอร์ซัน ในวันที่ 5 แล้วกลับมาอยู่กับ ตอนที่เรา EP ไหนวะ <laughs> ที่เราติดอยู่ในซากเฮลิคอปเตอร์นะครับที่มันตกตอนตึกถล่มใช่ปะ โอเคทีนี้ก็จะโยนปืนให้เรา โอ้โหมันยิงเพื่อนเรา ยิงช่วยเพื่อนไว้โอเคครับยิงเลยครับจังหวะนี้โอ้โหเม็ดกูหมดแล้วครับให้ปืนอะไรให้กูเนี่ย เม็ดหมดนะทุกคนแล้วกูจะออกยังไงวะ ติดปัญหาตรงนี้แหละโอเค ได้เม็ดมาเพิ่ม ได้เม็ดมาเพิ่มเราต้องยิงแบบ ยิงอย่างมีจำกัดยิงให้มัน คุ้มค่าที่สุดนะครับ โอเคสวยสวยสวย ไว้เลเวอร์ไว้ ตัวเอมเมอร์เอาหมด magazine หมดกระสุน ภาพตัดด้วยโอเค เฮ้ย ภารกิจใหม่เหรอ ทุกคนเราอยู่ เราอยู่นอกอวกาศซะแล้วนะฮะ โอ้ภารกิจนอกอวกาศนอกโลก นะฮะ คิดขี้ทำไมมันเจ๋งอย่างงี้วะเกมนี้ ไปลุยนอกอวกาศแยกกูโดดลงโลกนะ ไม่เอานะกูกลัวความสูงไม่เอานะ <laughs> โอ้โห นี่แหละว่านอกโลก สุดจริงครับผมทุกคนครับ กิฟวิ่งกันที่ <coughs> ไงให้กูโดดได้ยัง โอเคนั่นแหละ เข้าใจเข้าใจ stand by ไว้นะ problem ยังไงได้ลงยัง กูได้ลงหรือยัง ออสตัน this is control โอเคเอาแล้วกูว่ากูเริ่มเฮ้ย อะไรเนี่ย ระเบิดเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทุกคนโอ้โหตกจากยานอวกาศภาพตัดอีกแล้ว แล้วกูมาอยู่ที่เดิม อะไรมึงฝันหรืออะไร อิดขี้ระเบิดหมด มึงจะปล่อยกูได้ยัง โอเคสวยสวยสวย ครับเพื่อนขอบคุณครับ แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะภาพตัดคืออะไรอะ โอ้ยเหี้ย พอตกอุ้ยหลบหลบหลบ โอ้เย่โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วตามใครตามไอ้หมอนี่ โอ้ ไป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  ตามดันไปตามดันไปใช่ปะชื่อดันปะ โอ้ตายแล้วหนึ่งเอาไม่ตายด้วยอึดจังวะ โอ้โอ้วิ่งวิ่งหูอื้อหูอื้อ โอเคได้ไปกระซิบสวยครับผม ยังไง Shut up หุบปากไป เถียงกันเฉยเลยทีมเดียวกันทั้งนั้นเลย ไปแล้วนะครับผู้นำเรา อ่ะดูเดินไม่ไปอ่ะ Over come on ตามฉันมาตามฉันมาต่อไปแล้วก็โอ้โห เปลวไฟแม่งสมจริงยัด เอาเรื่องวะเกมนี้ คนไม่มีนะ กูจะได้บวกหรือเปล่าแต่เนี้ย ยังไงเอ้ยยังไงเอ้ย เฮ้ย ดูซิตายยัง อ๋อค้นหาของแน่ ตายแล้วแล้วมันลืมตาอีกไหมวะ เกมนี้สมจริงจัด ตายลืมตาด้วย ตาไม่หลับสักตัวเลย แต่EP ที่แล้วแหละตายตาโบเลยนะ พระเจ้า มีฝนตกเฮ้ยอะไรใครวิ่งลงมา พวกเดียวกันใช่ไหมกูได้ป่ะเป็นพวก อ๋อพวกเดียวกันเกือบยิงแล้วมึงเกือบยิงอีกแล้ว โอเคเป็นไงบ้าง Colonel อ๋อ Where are you going?
You heard the man. Let's go.
โอเคต่อไปครับ ผมแปลให้ทุกคนไม่ได้นะ ผมอ่านได้นะแต่กูแปลไม่ออกจริงๆขอโทษครับ เราจะเล่นเกมนี้ให้มันจบกันไปเลย จะไปเข้าใจก็ทั้งเถอะ ไอ้ นี่มันคลังแสง เย็ดเข้คลังแสงว่ะ เอาเหลืองเอาเหลืองนี่ เวลาเล็งไม่มีเป้าอ่ะ ตานี้อีกแล้วเหรอตะลุง เขาคือใครอ่ะ เห็น2 EP แล้วอ๋อหุย เจอเปิดงี้เลยเหรอ ยัดระเบิดไป ลุย cover ไว้ cover ไว้ โอเค จบยัง จบหรือยังครับจบหรือยังครับ เดี๋ยว เพื่อนมาช่วยกูด้วย เอาไปเด็กเหมือนกันเอาไปกูก็บีเหมือนกันแล้วเอา เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วกูต้องบวก กูต้องบวกต้องบวกเพราะว่าระเบิด เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเพื่อนตามมาดีเพื่อน ไม่ตายเหรอมึงอะมึงไม่ตายเหรอ ตายยัง ตายแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหใส่ยัดใส่ดักเลยนะ ยังไม่จบยังไม่จบกาดกาด ดูไม่ได้หรอกกาดขนาดเนี้ย หมดแล้วนะฮะ หมดดงหมดดงสวยหมดดงครับสวย เพียบ ลองหัวแล้วกัปตันไม่ใช่กัปตันนี่ หัวหน้าหน่วยที่หนึ่ง แม่งเยอะเกิน เยอะเกินก็เอาไป ว่ากูจะไม่ตายแล้วกูตายทุก EP เลยเนี่ย โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอเคโอเคอัดมุมไว้ มีเอิดด้วย มีเอิดด้วย หนีระเบิดกูทำไม โอ้โหพุ่งมาอย่างงี้เลย ยังไงครับยังไงครับ เข้าไปได้สวยสวยสวย บทดังบทลงยัง ไหน บทลงหรือยัง ให้กูตัวเปิดใช่ไหมเฮียระเบิดโอ้โหสี่ห้าทิศทาง เอว เออ เออวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลย โอเคเพื่อนเคลียร์ครับ สวยครับผม อุ้ยภาพสวยจัด ข้างนอกมีอะไรเอ่ย
Oh man, we gotta go out there.
โอ้แมน โอ้เย้ลงไปเลย โอเค โอเค โอ้ยไว้เอาค้นหาอะไรอีกเลย ลืมตาอีกแล้ว
We got her.
เอ้ยตัวแรกว่ะ คนแรกว่ะตายหาหลับตา
Got a visual on 3 tangos.
อะไรอ่ะ ใครอ่ะ อ๋อ ค่อยๆเนียนค่อยเนียน สโมกไม่สโมกละยิงเลย สวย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 เคลียร์เคลียร์ ไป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 
I got our 6, go.
Let's go let's go เคลียร์ครับโอ้โหมึงโดดงี้เลยแหละเรื่องวะโดดบ้าง เด้ทำได้เหมือนกันครับ
I don't know what's worse, man. Dodging falling helicopters or freezing my ass in this monsoon.
ฉันไม่รู้ เลยครับ กูก็ไม่รู้เลยพูดอะไรเนี่ย
I think I see something.
มี
Are they friendly?
มันมองอะไรอะ
I don't know.
แต่ ปืนกูไม่มีเป้า
Say Texas, damn it. Say it.
ระเบิดไปแดก เปิดฉากแล้วบุ้ม จะตายเหรอ โอ้ยถ้าเกิดเหี้ยเพื่อนวิ่งไปข้างหน้าก็ไปยิงเพื่อนกู ยิงแต่กูนี่แหละ ฮะ ไม่มีเป้ากูก็ยิงได้มาดิ กูเน้นมั่วกูเน้นมั่ว เน้นมั่วเอา กูเน้นมั่วเอากูเน้นมั่วเอา เป็นไงล่ะ มาอีกแล้วไปไหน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  มึงจะไปไหนนี่ไงแล้ว โอ้ยเชี่ยโดนแล้วไปเลยครับกัปตันไม่ใช่หัวหน้าหน่วยที่หนึ่ง โอ้โฟลี่นี่วะ โฟลี่ครับ อ๋อมีรถตำรวจด้วย ไว้ข้างในมีเปล่า มีไม่มีนะไป สวยสวยสวยทุกคน ทำดีมากเลย รีกู ตรวจสอบตรวจสอบไงอะ มีอะไรไหมตายหาแล้ว เอาวะ เอาวะกูมากูนำเลยเนี่ย สายบวก สายลุยเขาไม่คุยเสียเวลาหรอกนี่ใช่ไหมล่ะ รออะไรอะ <laughs> เปิดดิหัวหน้า มีเดินสโลว์ด้วย คงไม่ให้กูติดระเบิดอีกใช่ไหม คืออะไรอ่ะ เอ้ยมีแง้มมีเองมีแง้มดูด้วย มันเป็นตาสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับทุกคนครับ เป็นของหน่วย ศัตรูหรือว่าหน่วยเราก็ไม่รู้นะ มีใครจะเปิดไหม เล็งอย่างนี้อ่ะกูก็ได้ <laughs> เล็งงี้ใช่กู โอ้โห จะบอกนะมึงตัดจบอย่างนี้เลย Whiskey Hotel ตัดไปตัดมา โอเคเราต่อเนื่องครับ ตามโฟลี่ไป ยังไม่จบนะมันแค่ตัด วิเปล ตามไปครับผมไปตามแล้วกูนำเลยเดี๋ยว โอ้ย ทำไมมันสวยอย่างนี้วะ โหอะไรเนี่ยเพียบเลยโอ้ เรามาช่วยศัตรูเอ้ยมาช่วยศัตรูเฮียอะไรช่วยฝั่งเรายิงเอ้ยเฮียโดนด้วย อ๋อฝั่งเรากำลังบวกอยู่นะครับ เราก็มาช่วยเสริมกำลังนะครับ โอเคมาเสริมทัพ ขบวนขบวน มันเดือดอย่างนี้วะโอ้ ถอยก่อน แม่งโดนยิงตะกูไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ กูไม่เข้าใจอ่ะ มึงดูคนเป็นร้อย มึงยิงตะกู ไปเลยให้เพื่อนบวกครับทุกคน เรานอน อ๋อให้ไปตรงนู้น โอเคไปไปไปกูไปละใครบวกก็บวกกูไปเอง กูหนีกูหนีโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้เกือบ เราต้องค่อยๆไปครับ ให้เพื่อนบวกไปครับเราเอาตัวรอดครับ อย่าลุกอย่าลุก กูจะตายอยู่แล้ว โอเคค่อยๆคานไปได้ไหม ค่อยๆคานโอ้ โอ้ยไม่โอ้ยโอ้ยหมอบหมอบ ไปเห็นกูแล้ว ค่อยๆไปครับทุกคน เราจะไปถึงเป้าหมายให้ได้ ไปเร็วไปเร็ว โดดโดดไม่ข้ามโอ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยกูหมอบ ยิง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  มาอยู่ตรงนี้เอา เดี๋ยว อะไร ลาบิเลส let's go ลาบิเลสไปเลยลาบิเลส ใครไปใครไปกูไปกูไปเองแล้ว โอเคใครยิงก็ยิงกูไปเอง มีเพื่อนล่อเอาหู โอ้โหเจ็บหนัก กูคานไปก็ได้ กูคานไปเอาก็ได้โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายวันนี้แหละไอ้เหี้ย เปลี่ยนปืนสิแม่ง โอ้ย คนเยอะแยะไม่ยิงมายิงตะกูเดี๋ย ยึดแม่เอ้ย จะให้กูบวกจ้ะ แล้วเป้ากูไปไหนวะเนี่ย เป้าไม่มีกลับไปเอาปืน ปืนกูเยอะ ไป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  ว้าหมอบก่อน ข้างบนไอ้เหี้ยระเบิดโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไปดิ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  เออไปดิ มาดิครับ มีปืนระเบิดใช่ไหมเจอกูเจอกู กูยัดเลย กูจะได้ยิงไอ้เหี้ย โอ้มึงเดี๋ยว สุดยอด ยึดแม่จ่อไอ้เหี้ยพอติดเป็นปืนระเบิด เอายิงเข้าไปเอายิงกูเข้าไป ยิงกูจังเลย คนอื่นไม่ยิงหรอก ได้เวลากูโชว์บ้างแล้ว ได้เวลากูโชว์บ้างแล้ว ตายเยอะมากเลยทุกคนเกม แต่อะไรเนี่ย เล่นไม่เก่งเน้นเฮฮา ว้าวโอ้โหเพียบเลย เพื่อนมึงไม่ยิงให้กูเลยเหรอ โอเค โอ้กูนอนอยู่กูยังโดนอ่ะ คิดดูดิ โอเคโอเค ระเบิดอีกโอ้ อะไรนักหนาวะ โอ้ เออ ไหนไหนยิงกู ยิงใช่ไหม ไม่เอ้ยยิงกูจังเลยพวกเหี้ยดิ ฮะ เป้ากูไปไหนวะ กูยิงไงโดนแม่งไม่มีเป้าให้กูเนี่ย ต้องสาดมั่วตัวเลยนะ อะไรอะไรอะไรดูไม่โดนเลย อ่ะแน่แม่งโยนใส่ตะกู อะไรครับที่โอ้ย เจ้าพระเจ้า ตายไปซะไอ้พวกรวย หมดดงมึงหมดดง บอกเลยหมดดง ยังอีกอะ ยังอีกเหรอ ไปละสวย ไหนไหนไหน ไหนไหน ไหนไหนไหน สวยสวย เข้ามาได้แล้วมึงเข้ามาได้แล้ว มึงยิงตั้งนานมึงเข้ามาขโมยรูปเดียวนะ โอเคเก็บเซฟ อะไรครับอะไรครับปากูได้บู๊สักที หายากนะ กูนอนทำไมวะ ระเบิดทุกคน ตีระเบิดก่อน ยังไง สว่างคาตาตาจะบอดไหมนี่ วิ่งเลยหูกูวิ่งเลย ยิงไกลๆ นำสักทีเถอะกูนำกูตายกดตลอดเลยนะ หัวหน้ามึงเป็นหัวหน้าปะเนี่ย ไอ้ เห็ดขี้ มีโชว์สติลอ่ะ ยิงใครโอ้โหโอ้โหรู้ละยิงใคร ไปไหนไปไหน มันไม่สะใจว่ะ หมดเม็ดหมดไวจิบไป เฮ้ยเอาไปดีเอาไปเด็ก มึงวิ่งยิงไง วิ่งยิงอย่างกับพีบี โอเค นี่ก็ กูเปิดเองอ่ะกูเปิดเองกูเปิดเองบอกเลยกูเปิดเอง โอ๊ยหลังเข้า หรือเพื่อนยิงกูวะ มึงแก้แค้นกูใช่ไหม บอกสิ โอเคให้มันวิ่งมาเองนะฮะแล้วเราค่อย ค่อยยิงไปโอ้ยที่มีประธานาธิบดีด้วย นะก็สวัสดี พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะ ผมไม่ทำแล้วใครจะทำ ตายกูโดนแน่เลย ติดเหลืองครับคลิปติดเหลืองฮะ ไม่ตายยากตายเย็นเนาะมึงเนาะ โอเคไปไปไป มาทำไมไม่อายบ้านไหน กับหน้าบังกูทำไมเด้อ เพื่อนไม่ออกอุ้ยข้างบนก็มี อะไรอะไร อะไรเลยครับ ไม่เอ้ยยิงไม่โดนไม่มีเป้าเกมบั๊กอีกแล้ว ระเบิด ใส่มันใส่มัน กาดมั่วเลยอ่ะมาดิ มือไว้มือไว้ ยังไงครับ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  เพื่อนกูนี่ไอ้เหี้ย เพื่อนกูยิงแต่เพื่อน มามามามึงมาเรื่อยๆ เออ ไหนครับยิงใครอ่ะ โอ้มาอีกแล้ว โอเคสวย อ่ะยิงเพื่อนตายหายอีกแล้วกู โอเคไอ้รูปลุงนี้อีกแล้วเขาคือใครวะ ทุกคนใครรู้บอกผมด้วยนะ ต่อหน้าต่อตา โอ้โหต่อหน้าต่อตา สุดยอดนี่มัน สุดยอดเออขอโทษ <laughs> อีเอาไปดิ กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บหนักกูตาย กูเริ่มตะไกลเลย ระเบิดมาอีก กูท้อกับเกมนี้แล้วทุกคน คือมันไม่ยิงเพื่อนล่ะยิงแต่กูเนี่ย เคลียร์ครับ เคลียร์ครับ สวยสวยสวย ดูกูยิงมันไม่โดนวะ ยิงกูเอายิงกูเอา สวยครับ หัวหน้า อัตลุงนี่อีกแล้ว มา เราจะไม่บุกแบบผีผาไปอีกแล้ว ยัดเลยกู อันนี้มีพอมีเป้าให้กู ได้เล็งหน่อย ไปไหนล่ะอ๋อไม่ใช่เพื่อนเราอะ ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ go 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 อะไรอะไรอะไร ขวาขวาขวา แม่งเฮ้ย โดดเข้าตรงนี้เลยครับ go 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 เฮ้ย เคมีพลังแฝงว่ะ เคนารุโตะเค อ๋อโอเคคุมเลย กดอะไรอะเมาส์ซ้าย มาดีครับอยู่ดีครับมารับกูทีกูไม่ไหวแล้วกูปวดหัว กูปวดหัวจะตายแล้วช่วยกูด้วย
So, when we going to Moscow?
Not soon enough, man.
โอเคหวังว่า
I know we're gonna burn it down.
ฮอจะเห็นเรานะครับ
When the time's right.
มารับกูเถอะกูไม่ไหวแล้ว หัวจีระเบิดแล้ว
Right.
แล้วก็ภาพตัด โอเคครับผมทุกคนสำหรับ EP นี้คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Modern Combat เอ้ย Call of Duty Modern Warfare พูดผิดตลอดเลยว่ะ มัน Modern เหมือนกันอะ โอเคครับผมก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ใกล้จะถึง สิ้นสุดการ จบแล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า